ไบโบ กับพี่ EP 2ต่อจาก EP 1นะ แต่กี้ EP 1อยู่ดีๆก็เป็น4 นาที เดี๋ยวผมไปแก้ไขไว้ละ ก็ อันนี้พี่ผมใส่เฟซฟูนะ มันเป็นอะไรก็ไม่รู้ เฮ้ยทำไมตัวพี่มิวเป็นอย่างนั้นอะ
นี่
แบบตัวเฟซฟูอะ
นะ
น่ะ ไป
ไม่รู้พี่ไม่ได้ใส่ skin สตีฟซะหน่อย
ใช่ แต่มันถ้าเราใส่ กินสตีฟ
สงสัยมันเป็นเวต้านะมันก็เลย แกกระเหลือกระเหลือ ไปเราตอนเช้าดีกว่าที่ เห็น creeper ออแมนตรงนั้นไหม
คีเปอร์ออแมน ทุกอย่างเกือบเฟซฟูไป
ดี skeleton ไหลวะนะ
พี่มิวธนูเวียสธนู
โอ้ โอ้โอ้
สนใจฉัน
มันยิงแกะตายดิ
เอ้ย
เรามาดูนะฮะจังหวะนี้เขาไฟกัน
พี่มิวข้างหลังพี่มิว พี่มิวเฟซฟูของ skeleton มัน bug
ท่านทำไมธนูมันโคตรหนาเลยดิ
ใช่ธนูโคตรหนา
ธนูอันเท่าบ้าน โอ้โอ้
ข้างหลังพี่
ตาย ใครมันฆ่าพี่วะนั่นน่ะ
แมงมุมข้างหลังพี่มิวไง พี่มิว ดีได้ชุดเกราะของ skeleton มาด้วย
พี่จะทำตรงนี้เป็นฟาร์ม
ดาบมันดีใกล้พังแล้วเนี่ย
เป็นบ่อน้ำ
ภาคนี้เราจะมาทำอะไรดี
นี่ เราจะมาทำฟาร์มกัน
skeleton ฆ่าแกะตาย
โอ้ย
หนวดิฆ่าแกะตาย
อ๋อ มันมีนางงูมันมีนางงู มีนางงู
พี่คุณดิมีอันนี้ด้วยนะ
นี่
พี่ผมมาดูมือดิ
บนมิว
ใช่ เฮ้ย แค่จะไปปลูก
เดี๋ยวไปขอบนมิวหน่อย
หิวแล้วเนี่ย
โอ้แตง
เดี๋ยวก่อนยัง พี่มิวข้างหลังดิ
อะไร อ๋อ
skeleton ธนูหนา
ธนูใหญ่เท่าบ้าน
<laughs> ใช่ธนูใหญ่เท่าบ้าน เอาชุดขอพี่หายไปไหนเนี่ย
Creeper
โอเค ทางนี้ อย่าให้ creeper มันมา
มันจะระเบิดฟาร์มพี่
อะไร
มันจมน้ำตาย
<laughs> creeper อยู่ในฟาร์ม
Creeper จมน้ำตาย
<laughs> พี่มิว
Creeper จมน้ำตาย
เป็นไงล่ะ สเต็ปเทพของดี
มีแม่มดใช่ไหม ใช่ไหม
ใช่ แล้วนี่ก็จะใกล้จะตาย เออ อะ เอะ
พี่เอาประตูวางไว้ตรงนี้ทำไมวะเนี่ย
เอะ อุ อ่าจมน้ำตายกว่า
เอ๊ะ
<laughs> เอะ เอะ เอ้ย
พี่ดูอะไรอะ
อ๋อสวีทเบอร์รี่
ของใครอะ
พี่มิว
ปึ๊บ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 
สีลมหนึ่งเหรอ
ดีเป๊ะเป๊ะ
พี่นี่เจอซอมบี้ farmer ด้วย
นะ
แล้วนี่ให้ creeper มันนำมาระเบิด
What the fucking shit ใครมันเอาดอกไม้มาไว้ฟาร์มพี่อีกแล้ว โว้ยไอ Ender มวยแคน
ไอ้แมว
ไอ Enderman มึงจะเอาเหรอ มึงจะเอาเหรอ ไอ้วิ มาดิกูอยู่เอ้ามึงเหยียบฟาร์มพี่มึงหาเรื่องเหรอ ไอ้วิ
เกือบตาย
พี่ได้ วิทมาเยอะเลย
เอ็นน้าแมวมันหายไปไหนแล้ว
ไม่
อย่ามองหน้าหาเรื่องมัน มองหน้า เอ็นน้าแมวอยู่ไหนจะมองหน้าหาเรื่อง
มีแกะแถวนี้ไม่ได้พี่จะล่อมันมา
มีแต่ creeper
เนี่ยมาอยู่เนี่ยมาอยู่หน้าบ้านพี่เลยเนี่ย จะเอาเหรอ Enderman
พี่มิวนี่มีของสะพาย แต่แมงมุมไม่เกี่ยวนะ creeper เกี่ยว
อืม เอาวะ
ที่เอามาระเบิด
น่าเบื่อเลย ไม่สน มึงจะเอาเหรอฮะ
ไอ้อีเดแมว เดแมว อีเอ็นเดอร์แมว
อืม
อีเอ็นเดอร์แมว
แล้วพี่ขุดฟาร์มไม่แกะไป
เอ็นเดอร์แมวอ่ะพี่แมว
แกะมานี่มา
เอ้ยไอ
มานี่มาแกะ
อีเอ็นเดอร์แมว พี่แมว
ไม่ใช่เรื่องหัวหน้าของเรื่องมา
พี่แมวละ
ดิฆ่ากูหน่อยดิ เงาอ่ะ ตีพี่หน่อยดิพี่ ตีพี่หน่อย
เดี๋ยวก่อนค่ะไอเอ็นเดอร์แมวหายไปไหน
ตีพี่ก่อน จนตายเลยจนตายเลยตีจนตายเลย
เอาไม้ตีตนตายอะ ทำไมการบ้านการเรียนไม่ทำทุย
กูทำแล้วไอเด็กขี้
ทุย เอิม อีเอ็นเดอร์แมวมันหายไปไหนเนี่ย
เข้าบ้านดีกว่า เข้าบ้านดีกว่า
มานี่เลย มานี่
อะไร ตื้อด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 ื้อตื้อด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 ื้อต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 ื้อ
พี่บิว นี่มีของเซอร์ไพรส์พี่บิวด้วย ดูดูดู
เฮ้ย มาลงมาลงมาสวีทเบอร์ดี้กูเนี่ย
เดี๋ยวไม่นานมันก็โดนอะไรละ พี่มิว ไป
พี่มาเอามาผลิตฟาร์ม ดีมีเหล็กสักสองก้อนนะ
ไม่มีเลยสักก้อนเดียว มีแต่เนื้อซอมบี้เอาเปล่า เนื้อซอมบี้
พี่เอาเหล็ก
<laughs> เอาฝนตกอีก
มันตกอีกชิบหายแล้ว
ดวงจะ เฮงซวย
มีแกะแถวนี้ไหมเนี่ย
มีแต่วัวพี่เมล ทำไงได้
ต้องการแกะ พี่ก็ต้องการเหล็กด้วยเอามาทำเตียงนอน
หาแกะมาผสมพันธุ์กันเหรอ
นั่นไงแก เธอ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 
เฮ้ยนี่เจอแกะ
มา มาให้หมดเลย
พี่มิว
ทั้งวัวทั้งแกะเออนั่นดิทั้งวัวทั้งแกะมึงมาหมดเลย มึงมา
พี่มิวนี่กำลังผลักแกะพี่มิวมาหานี่ก่อน พี่มิว
มานี่มามานี่มา
พี่มิว <laughs> แกะ ทั้งวัวทั้งแกะอยู่ด้วยกัน
ไม้หมดเลยมั้ง
มาให้หมดเลยป่ะ
ขออย่างเดียว creeper มึงอย่าไปกลางบ้านกู
พี่ไม่ได้เล่นมาไอค้ามากี่ปีละ
10 ล้านปี
ใช่
มันไม่หลุมอุกกาบาต นี่นี่มาทั้งวัวทั้งแกะเลย
พี่มิว
ขอแยกทีหลังแล้วกัน
มีสไปเดอร์แมนมาเหยียบข้าวพี่มิวอ่ะ
ข้าวมา นี่มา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  ดิมาหาพี่แล้วก็ตีแกะพวกนี้ลงมาหาพี่ ตีแกะลงมา มานี่ ดันมาดันลงมา ดันลงมา อีกตัว
อีกตัวอยู่ไหนอ่ะ
มัน
ก็มันอยู่กับพี่แล้วไง
โอเคตีฆ่าพี่หน่อย ไปไปไปไม่ต้อง มีนะโพ
โอเค
ฆ่าพี่หน่อย
พี่เอาแกะมา
พี่จะ ทำไมพี่ต้องการเหล็ก
เอามาทำอันนั้นไง
เชียร์ฮาร์ดแอทแทก
อันนั้นมันคนละเรื่องพี่มิวอันนี้มันไมครับอันนั้นโจโจ้
คาคิโอมิโด
อ๋อเอาเหล็กมาย้อมสีแล้วก็มาทำเป็นโมเดลคาคิโดมิโร่
เดี๋ยวพี่ไปหาเหล็กนะ เดี๋ยวพี่จะไปให้สุดขอบฟ้า ด้วยพลังดวงใจ
ไป ผจญ ภัยของจริง ที่ไปไหนก็ได้ ไม่ได้ขอตังค์ พี่มิว หยุดเดินก่อน พี่หายไปไหน
จะไปสู่ขอบฟ้า
พี่มิวท่านที่เจอพี่มิวเดียว creeper ล่อไปหาพี่มิวนะถ้าพี่มิวไม่ยอมไม่เดิน
ไม่พี่มาหาของ พี่ไม่ต้องอ่ะรีบเฝ้าบ้านไป
แต่วันนี้ไปสุดขอบฟ้าก่อน แต่ขออย่างเดียว
แล้วใครจะเฝ้าบ้าน
พ่อบ้าน
เออเฝ้าบ้านไป หาเฝ้าบ้าน
ตอนนี้เราก็ดูหน้าจอของพี่มิวพี่มิวเหมือนจะตกภูเขาแต่ไม่
ตก กระตุก
แล้วก็ตก แล้วความหิวโหยของอินดี้เขาบอกว่าเขาจะฆ่าตัวตาย อุ้ย
เพื่อ
ใช่เพื่อ แต่ฆ่าตัวตายยังไงให้ดี
อ้ายกูตกอีกแล้ว กูจะขึ้นตรงนี้ไงวะ
ฆ่าตัวตายเพราะว่าเลือดลด ปิ้ว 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 ไม่ใช่พิวเอ้ย แกะ
นี่พี่ฆ่าทิ้งเลยไหม
ตามใจถ้าพิวหลงพิวฆ่า
เราควรสลับเนื้อ
ใครจะเฝ้า ไม่ใช่อินดี้บอกว่าใครจะเฝ้าบ้านแต่ วัวเฝ้าบ้าน นี่ตกหลุม แล้วใครจะ ฆ่าอินดี้ล่ะ ทีเนี้ย
นี่ก็ลองหิวตายแล้วกัน
พิวไม่ต้องรอหิวตาย จบ
เจอหมู่บ้าน
โอ้ ไปดูของเลยไปดูของเลย
หมู่บ้านล้างวะเนี่ย
ที่หมู่บ้านล่ะ หมู่บ้านล้างก็ยังมีของอยู่
แต่ยังมีซอมบี้
ใช่
มีเตียงด้วย โดเตียงมา
เฮ้ยเฮ้ยดูเตียง ดูเตียงมาสองอันเก็บพอนะ มีแต่ของ
ดีๆเดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยลูกซอมบี้เด็กนรกเด็กนรก เด็กนรก อีเด็กนรก เด็กนรกหายไปไหนละ
พี่ดูว่าพี่ว่างไหม
ติกนรก
หนึ่งชาติผ่านไปสองชาติสามชาติค่อยๆผ่านไป ทำไมเราเจอแต่หมู่บ้านร้างเนาะจริงเนาะ
ใช่ทำไม <laughs> หนึ่งชาติผ่านไปสองชาติสามชาติผ่านไป แกบอกว่า
โอ้ย
จำได้มันจะมีให้เราสามารถเปิดให้ลายเส้นเป็นสีเวลาขุดบล็อกจะเป็นลายเส้นสีดำเหมือนของในคอมมันได้นะ
คือไง
แบบจะได้เหมือนเรา เหมือนเราสามารถโม้ว่าเราเล่นคอมได้
แล้วเส้นสีดำยังไง
สมมติมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมพี่มิว แต่มันไม่มีเส้นขอบสีดำเหมือนของใน Minecraft PC เลยใช่ไหม ก็เปิดอันนั้นดิแต่ว่าอันที่ไม่เปิด
จะโดมาไม่ กูจะโดมาไม่ให้หมดเลย
<laughs> โดเตียงมาให้หมดเลย
กูโดกระทั่งไอ้ที่
พี่มิวโดเตียงมาด้วยนะ เตียงอีกอันหนึ่งไม่ใช่
กูขอโดสมุดมาไป
หนึ่งชาติผ่านไป ใช่ไหม
โอ้แม่สาวน้อย
พี่รู้ไหมทำไมถึงพี่งงว่าทำไมซอมบี้
เละ โอ้แม่สาวน้อย
พี่เอาข้ามมาเลย
ทำไมมันไม่เดินมาหาพี่
ก็มัน วิลเลเจอร์ซอมบี้มันจะตาฝาดหน่อย
ไม่ปกติ มันไม่เดินมาหาพี่เลย
ยังไม่ได้ขุดอะไรเลย
Hello motherfucker ไปแล้วไอ้ควาย
หิวก็หิว
กูไปแล้วไอ้ควาย
เฮ้อทอน
เฮียโดของมันมาให้หมดเลย
อย่าลืมโดเตียงอีก
พี่ได้มาสองเตียง
อ๋อ
เฮ้ยกระดิ่ง โดมามาก
โดกระเดียกระดิ่งมาเลย
กระเดี่ยงคืออะไร
ใช้ pickaxe
กูโดมาหมดเลยประมาณ
<laughs> จังหวะนี้นะครับพี่กำลังทำอะไรอยู่
โดของ กูไม่สนที่อะไรแล้วกูจะโด้มาก
ที่การฆ่าตัวตายแบบเอพิกที่คนเขาฆ่ากันด้วยการโดดภูเขา โดดภูเขาที่พี่ยูเดินมาเนี่ย
เตียงโคตรเยอะเลย
เตียงโคตรเยอะเลย
เอาเตียงสีฟ้าดีกว่าพี่ไม่เอาเตียงสีม่วงเตียงอาเบะ
<laughs> อาเบะ
อาเบะคุงจีจี
โดนสวีทเบอร์รี่ตาย
โอ้โหของโอ้โหเอ็มมาแล้ว
เอมโรไปสามารถไปแลกของกับ
ซอมบี้
<laughs> ซอมบี้วิลเลเจอร์
ถ้าตกกลางคืนพี่จะโดนลุมสกามโอ้ย ไอ้ผีเหี้ย ฆ่ากูดิ
พี่มิวเอาเตียงอาเบะให้ดีได้ไหม
ไม่ มันไม่สวย เราเตียงสีฟ้ามาสองอันเนี่ย
แล้วเอามาตั้งที่บ้านเรา
ขยายพันธุ์สวีทเบอร์รี่ได้ไหมดิ
แต่ต้องขยายข้างล่างแล้วนะ
ทำไม
ดูก่อน
เมื่อพี่ลืมเอาเตียงมา
ที่ขุด
นอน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 
โดขอย้ายสวีทเบอร์รี่มาข้างล่างได้ไหมเนี่ย
ทำไมมันเยอะเกินเหรอ
ไม่กิกะ
พี่ไม่มีเหล็กเลย
ท่านที่เจอเหล็กล่ะ เจอถ่าน
พี่ล้างพันเนี่ยพวกนี้
พี่เอาสวีทเบอร์รี่มาให้ดีได้ไหม
พี่ที่ต้องปลูกหญ้าก่อนนะ
ใช่ไงดีมี เอา อ้ายพี่โยนมาแล้วก็หนีจบ
อ้าวอยู่ในตัวพี่เลยเหรอ
ตั้งท็อตมาเพื่อให้ ที่นี่มีชีวิตชีวาขึ้น
พี่มีกล่องด้วยนี่หว่า
อ๋อพี่ไปโรมาใช่ไหม
พี่ อ่ะ คุณโผล่มาโคตรเยอะเลย บ้านเราอยากกลายเป็นฟาร์มแล้วที่บ้านใต้ดิน เราจะทำบ้านใต้ดินใช่ไหมดิ
ใช่ เมื่อก่อนก็ทำ
แล้วก็รุ่งเรืองด้วย อันนี้หาที่ปลูก นี่ต้องมีเหล็ก หาที่ปลูกนั่นที่ อร่อยดี
โพเตโต้เนี่ย
ใช่ วัดอีโตควางเป็ด
เดี๋ยวนี้ค่อยปลูก EP หน้าใช่ไหม
แต่วันนี้เล่นได้ถึง EP 3เลยไหม
ก็ได้นะ
เก็บของไป
ถ้า พี่มิวถ้าเราเจอไอ้พวก ดินก็คือเราจะเจอถ้ำใช่ไหมเนี่ย
Yes ไม่ได้เจอ
ไม่ ยังไม่เจอเลยแต่เจอดิน
เจอดินแสดงว่าเจอถ้ำ โซซอยไม่ใช่โซซอยนะโซซอย อะไรคือโซซอยที่
โซซอยก็คือเอาไปทำไฟสีฟ้าไง
ไม่รู้ได้ไง
ก่อนดีเล่นมาแล้วอ่ะ
พี่นี่ฉลาดเกิน พี่มีธนูที่ยังไม่ได้ใช้ด้วย
เขาบอกว่าเจ้าไอตัวทำให้ภาพมันเป็นอย่าง นี้ใช้ตังค์ใช่ไหม พี่แท็กก็บอก เบ๊บ หาเหล็กหาเหล็ก แกลิงกาเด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 ดาม แบบ ปึ้ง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 
อันนี้คือทำ
ขุดไม่เจอบ้าอะไรเลยเนี่ย ขุดมา10 ปียังไม่เจอบ้าอะไรเลย แป๊บ เจอดินนี่ละ เพื่อประหยัด pickaxe ใช้มือ
โอ้ พี่เนี่ยเห็นไฟสีฟ้าที่แท้จริงไหมดิ ดีดู
เอาพี่มี soul sand เหรอ
ไม่ดีดู
พี่มี flint ด้วยเหรอ
ไม่ดีดู
เดี๋ยวก่อน
ดู สีนิกาทีฟอันนี้ เออ อ้าว ทางมากนะสัตว์ พี่ไปทำฟาร์มก่อนนะที่
ส่วนดีก็หา
พี่ว่าพี่ต้องทำบ้านให้ละเอียด มา
โอ้ ซึ่งทาง นี่แคบแคบ ดีมีหิน55อันกับ64อันอีกเนี่ย ไม่รู้มันทำอะไรเนี่ย
เดี๋ยวพี่ขอคุยกันหน่อย เดี๋ยวพี่ปรับระดับพื้นไป
ต้นไม้ธรรมดา
หาเดี๋ยวไม่หาเหล็ก เหล็กมันหายากขนาดนั้นเลย
ไม่
พี่ว่าเดี๋ยวถ้าเราใช้ต้นไม้แบบใช้ต้นไม้เปลืองเราน่าจะต้องทำฟาร์มต้นไม้เลยพี่ว่าไหม เดี๋ยวเราทำฟาร์มต้นไม้ดีกว่าเนาะ
ดีได้อันนี้มาหนึ่งอันละ
อะไร
พี่มาดูหน้าจอดิ มาดูดิ
ได้ซีเหรอ ได้ซีเหรอ
ใช่